และศิรการ แด่พระดวงวิญญาณสวยสวรรค์ นิ่งขวัญ ขององค์พระทรงทัน พระนางเจ้าสุนันทา เทวี แด่เกียรติพระนาง เจ้าสุนันทาเทวี เทิดทูนความดี เพื่อศักดิ์ศรีสุนันทา โอร่มโพธิ์ทอง พระคุณปกป้องเกศา ซึ่งในบุญญา บารมีจิรกา แหล่งรวมน้ำใจ ที่ยิ่งใหญ่ไพศาล ขอจงยืนนาน สถาบันปัญญาชน เพื่อชาติเพื่ออุดมการณ์ เพื่อวิทยาทานอันพูนผล เพื่อคุณวิชาเชิดค่าคน อุทิศตนเพื่อชาติไทย
สามสี่ สงบ ตั้งจิตสงบ ขอพรจากแม่ สักนาทีหนึ่ง ขอให้แม่ประทานสติ ลีด ลีดพร้อม ลีดเก็บมือพร้อม
สอง สาม สี่
ไหว้แม่ ไปเราไปซ้อมของเรา ขอเดินไปที่เอกเราประชุมหน่อยนะที่จะคุยตามเรื่อง